โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่เกม Pocket Mirror ใน part ที่น่าจะ5ไหมนะ มันใช้การนี้ไหม อุ้ยใช่จริงด้วย น่ากลัวอุ้ยอุ้ยแม่โฮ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 ไอเห่เอ้ย เป็นหนังสือเด็กนะคะ มันเต็มไปด้วยหนังสือเด็ก มันจะเดินตามทางอะไรอ่ะ น้ำเพลงน้ำชายบ่ายตอนบ่ายสำหรับเด็กเหรอ แค่นี้นะ นึกว่าจะมีอะไร เหมือนกันเนาะ มีแต่จดหมายสงสัยจังว่ามันมาจากที่ไหน น่ะ ไหนๆก็มาเขาทำไปแล้วก็ อันนี้ให้เขาหน่อยนะ ขอสำรวจก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งมีอะไร อย่าเพิ่งมีอะไรโผล่มานะ ขอสำรวจก่อน มันมืดเกินไปเหรอ อุ๊ย นั่งตรงนี้แล้วกัน โห เหมือนเล่านิทานเลยไอ้เหี้ยถ้ากูอ่านไม่ทันขอ เราขออนุญาตใส่เสียงไว้ทีหลังนะคะ ถ้าเราอ่านคำแปลอะไรไม่ทันนะเดี๋ยวเราเข้าสู่การแสดงที่ สุดยอด Amazing แล้วก็น่าประทับใจ สำหรับสาวน้อยใช่ปะ สาวน้อยตัวเล็กๆที่ไม่ฮะ เธอไม่มีความปรารถนาสิ่งใดเลยเหรอ เธอไม่อยากจะทำอะไร ฉันไม่ใช่ มันแปลว่านักกวีอ่ะ ฉันไม่ใช่ผู้บรรเลงกวีที่ประทับใจเหรอ คุณเป็นใคร อย่าสร้างปัญหาให้ตัวเองด้วยคำถามแบบนี้เลยนะสาวน้อย แต่ว่า มีความสุข กับการพักได้โปรด เก็บความทรงจำของคุณไว้ใกล้กับหัวใจ ไอ้เหี้ย เอาละ กาลครั้งหนึ่งในสวนอันแสนพิเศษได้มีสาวน้อยที่แสนจะพิเศษ เธอชอบงีบหลับข้างนอกและไม่ทำอะไรเลยทั้งวัน ช่างเป็นคนขี้เกียจที่แสนจะน่ารัก อันที่จริงเธอเป็นเด็กสาวที่มีภูเขาขนมหวานเป็นของตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดนะ อิกลิสเพื่อนสนิทของเธอที่ไม่เคยทิ้งเธอเลย เหมือนกับพี่น้องจากแม่คนเดียวกันเลย <laughs> เจ้าหนูตัวน้อยส่งเสียงเอะอะกับตุ๊กตาของเธอ รวมกันแล้วก็แสนจะวุ่นวาย รู้กันทั่วอาณาจักรว่าใครคือผู้ปกครอง หรือจะเป็นเด็กน้อยโง่เง่าสองคน พวกเขาบอกความลับมากมายให้กันฟังแม้แต่เรื่องที่น่าอาย เวลาน้ำชาเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะได้พูดคุยกัน ฟักทองตัวไหนตลกที่สุดในอาณาจักร ยังมีปาร์ตี้เค้กอีกมากมายและสมองที่เท่าเม็ดถั่ว อิกลิสเป็นเพื่อนสนิทของเฟต้า เป็นเพื่อนที่สำคัญที่สุด ยังเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาของเด็กผู้หญิง วันหนึ่งฝนตกทำให้เฟต้าออกจากบ้านไม่ได้ ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ในบ้านของเฟต้ามีสถานที่ลับที่ไม่มีใครเข้าไปถึง เฟต้าตัดสินใจที่จะเดินเข้ามา ฝนเพียงเล็กน้อยไม่ทำให้หมดสนุกได้หรอก ภายในห้องสุดลึกลับนั้นมีจดหมายอันแสนลึกลับอยู่ สิ่งที่เขียนในจดหมายนั้นคืออะไร แต่นี่อะไรกัน จดหมายเต็มไปด้วยเรื่องโกหก และใครเขียนกันนะ คำโกหกพวกนี้มาทำอะไรในห้องนี้ ไม่มีทางที่เฟต้าจะเชื่อคำโกหกพวกนี้ได้หรอก มันไม่มีทางเป็นความผิดของเฟต้า แน่นอน ไม่มีทางที่เฟต้าจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องแบบนั้นได้หรอกนะ เฟต้าเป็นเพียงสาวน้อยที่แสนบริสุทธิ์ มันไม่มีทางจะเป็นความผิดของเฟต้า เพราะมีคนที่ทำผิดอย่างชัดเจนยังไงล่ะ มันเป็นความผิดของผู้หญิงใจร้ายคนนั้น ชื่อของคนที่ทำผิดนั่นก็คือ โอ้ มันสิ่งต่างๆมันเริ่มน่าสนใจแล้วนะ ไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้น คือขนาดฉันนั่งอ่านเงียบๆของฉันคนเดียวฉันยังตกใจเลยหรือมันเป็นเราอย่างเงี้ย <laughs> หรือมันคือกูเอง น่าจะออกได้เลยนะคะ เพราะเราค้นไปหมดแล้ว อุ้ย what the ทำไมอ่ะ คุณกระต่ายเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ย มันยังไม่ชัดอีกเหรอที่รักพวกเราก็แค่ดูแลเขาอย่างดี ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนทำแบบนี้ใช่ไหม ทำไมล่ะ ก็ใช่ มันงานของเราทำออกมาได้สวยงามเลยไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมอ่ะ ฉันคิดว่าพวกคุณก็แค่การต้องการจะเต้นอีกครั้ง โอ้ที่รักยังมีอีกมากมาย ที่เธอต้องเรียนรู้นะ และเห็นได้ชัดว่าความเกลียดชังยังอยู่ในสิ่งเหล่านี้ คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ทำได้ยังไงเหรอ เธอคงรู้ถึงสิ่งที่พวกเขาเคยทำกับเราไว้ใช่ไหมสาวน้อย แต่ว่ามันพวกนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรวะ ยังคงพิสูจน์ไม่ได้ แบบมันไม่สมเหตุสมผลนะคะ ที่จะทำแบบนี้ มันไม่สมเหตุสมผลยังไง การแก้แค้น เป็นจานเป็นอาหารที่ดีที่สุด เธอเข้าใจไหม ก้าวต่อไปเรารู้สึก now move along ก็คือก้าวต่อไปใช่ไหมกูแปลไม่ถูกใช่ไหม พวกเรารู้สึกขอบคุณมากสำหรับการกระทำของเธอที่ทำให้ พวกเรา เราเป็นหนี้ นี่แล้วหนี้เธอแล้วไงเหรอ โอ้ มันไม่ใช่ปะ คือ เวรย่อมระงับด้วยกัน หยุมหัวแม่งเลยสัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ อุ๊ยเข้าไม่ได้เหรอ อุ๊ยเข้าไปเซฟไม่ได้ เราต้องไปทางไหนต่อ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยทุกคน นะ โอ้ยทางนี้ได้ อุ้ยน้องเหมียวน่ารักจัง น้องขู่พ่อฟอเต็มเลยไม่ใช่ขู่พ่อฟอน้องอุ้ย ฮัตจิ้วอะไรอ่ะแค่ฮัตจิ้วอะไรออกมานี่ไงที่เซฟ โอเค ไม่เอาแล้วกันอุ้ย โอ้ยน่ารัก ทาสแมวอย่างฉันต้องใจละลาย อะไรทำให้คุณทำให้เธอหนักใจงั้นเหรอสาวน้อยฉันไม่รู้เหมือนกันค่ะ และอะไรที่เธอไม่รู้ สาวน้อย อ๋อ ฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้น ฉันเข้าใจแล้วฟังนะ อ๋อการมีอยู่ของเรา ไอ้เหี้ยแปลไม่ออก งั้นเหรอ เธอเอานี่ไป อุ้ย candy cane ขอบคุณค่ะคุณใจดีจัง อุ้ยทำไมราชินีต้องรอเราด้วย อันนี้ห้องราชินีเหรอ ควีนอีกลิสอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แปลละ ไปได้ไหม วิมันวิ่งไม่ได้ทำไมวิ่งไม่ได้ทำไมกัน ควีนรอเธออยู่ควีนรอเธออยู่ แล้วเข้าในที่สุดอะไรสักอย่างหนึ่ง beautiful cake เหรอ ช็อกโกแลต ที่พยายามจะเป็นเค้ก สวัสดีครับ น่าประทับใจ คุณรู้ว่ามาที่นี่แล้วจะเจอฉันนี่เหรอไม่แน่ใจ คุณหมายถึงอะไรเงียบ อีกละ ฉันมีเรื่อง ที่จะคุยกับเธอสาวน้อย เหรอ อย่างแรก What the fuck ไม่เข้าใจอ่ะ I am Demis ฉันจะทำ ประกาศว่า เธอจะตายเพราะเธอก้าวเข้าห้องนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เงียบ อย่างที่สอง ที่รักของฉัน เธอจะหายไปในไม่ช้า ขอแสดงความเสียใจด้วย มี ถึงจะเป็นการพนัน ที่โง่เขลาแต่ว่าฉันได้ ทำไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลา อะไรสักอย่างหนึ่งอะ คือกูจะตายเหรอ เดี๋ยวก่อนให้ฉันได้อธิบาย กาดไม่เดี๋ยว โอ้ มันอยู่ในมือเธอแล้ว ถึงเวลาที่จะ ใช้สิทธิ์ เดี๋ยว กูต้องไปไหน กูต้องไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะ หรือมันต้องไปด้านหน้าวะแล้วกูเดินกลับมาที่เดิมเฉยเลยไอ้เหี้ย อะโหลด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 นิดนึง ราชินีรอเธออยู่ ไอ้บ้าเอ้ยรอตะแปะหาหิวอะไรล่ะ ขอบคุณค่ะไป ดึง เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย มันต้องไปทางไหนอ่ะมันมีทางออกอื่นอีกเหรอ ขอดูหน่อยสำรวจหน่อย เดินอ้อมอ้อมเลยกูอ้อมเลย ก็มีแต่นี่เดินเองอันนี้มันเดินเองอันนี้มันเดินเอง มีแต่ประตูด้านหลังนั้นปะ อ่ะโอเค เราไม่ค่อยเข้าใจนะคะแต่คิดว่าราชินีน่าจะต้องการจะฆ่าเราอยู่แล้ว ประมาณนั้นหรือเปล่า ตุกปิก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 ปุกปิกปุกปิก ถึงว่ามันให้แมปกว้างขนาดนี้มาทำไมอ๋อ อ๋อเฮียอะไรล่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอีดอกทอง แล้วกูต้องทำยังไงวะถามจริงๆฮะฮะ ฮะ มามามาลองดูดิกูจะสำรวจทุกอย่างที่มีในห้องเนี้ยมาที่มันสำรวจได้เมื่อกี้อ่ะลอง เธอไม่มีวันรอดออกไปจากห้องนี้ได้หรอกสาวน้อย ตูปิ๊ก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  ไหนดูดิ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  มันนี่พวกทหารบ้านี่อุ้ยนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วมึงเจอมึงเจอกูมึงเจอกู มันก็จะไปเปิดห้องนั้นได้ใช่ป่ะประตูด้านหลังเพราะว่าเราตัวใหญ่ขึ้นละ เจอกูเป็นไงล่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว อ๋อนึกว่าน้องล้มแล้วน้องเดินอุ้ย What เสียงอะไร อุ้ยวิ่งได้แล้ว อะไรตายๆนะ เศษแก้วเหรอ ไม่อยากเดินเข้าไปใกล้เลย อุ้ยเดี๋ยว ราชินี โอ้โห ราชินีกู ราชินีอิกลิส ขอแสดงความเสียใจกับราชินีสิ้นพระชนม์ไปแล้วนะคะตอนนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย มันล็อก อันนี้มี จำไว้ อ่อนโยนแค่ไหน อ่อนโยนแค่ไหน คืออะไรอ่ะ เป็นเพียงแค่ความหอมหวาน เป็นเพียงแค่คำโกหกอันหอมหวานของราชินีหรือเปล่า ของผู้ทรยศที่ปลอมตัวมา หมายความว่าไง ราชินีตัวปลอมเหรอ ไม่รู้อ่ะ อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เห็นสีทองทองอ่ะ เนี่ย คืออะไรอ่ะ เก็บไม่ได้เหรอ น้องแบบกลิ้งออกมาด้วย มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ coming from มันออกมาจาก ไอ้กล่องอันใหญ่นี้ แล้วก็ต้องทำยังไง มีของไหม ไม่ได้อะ เอ๊ะ ไม่ได้อะ ต้องทำยังไงอะ ต้องไปหา อะไรมาเปิดเหรอ ก็ไม่เห็นมีทางไปเลย หรือทางมันเปิดแล้ววะ อ๋อ อุ้ย puzzle เหรอ สีฟ้า สีฟ้า อะไรอะ ฉันไปสีฟ้านั่นฉันจะไปสีฟ้า สีน้ำเงิน สีฟ้า สี blue สีเหี้ยอะไรวะ สีน้ำเงิน สี blue สีอะไร ไปสีแดง กูไปสีทอง มีโน้ตอยู่บนโต๊ะ ตายแล้ว ฉันต้องมาอ่านเหรอ ซ่อนตัวอยู่ในหัวใจที่มืดมิด ไว้ในม่าน สาบาน ข้ามควรอยู่ในความมืด ข้ามควงกับดวงจันทร์ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ฉันสวมมงกุฎอีกครั้ง ในตอนบ่าย สีเนี้ย ไอ้ยะ ถือว่าถูกใช่ปะ ฉันสามารถถูกขโมยหรือมอบให้ได้ และคุณก็จะมีชีวิตอยู่ แต่คุณไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากฉัน หัวใจอะดิ กูเดาเอา ไม่ถูก ขอกินน้ำก่อน ตัวอักษรที่เหมือนกับหางวัว ตัว F ปะ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูออกมาเฉยเลย โอ้ยต้องเริ่มใหม่โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร นึกว่ามันเป็นทางอันนี้เพราะเรามาจากทางหลังไม่ใช่เหรอวะ เอาอะไรไปอ่ะ สีทอง เดี๋ยวสีอื่นอ่ะโอ้ยดูไม่น่าเป็นไปได้เลยมันมีตัวอักษรด้วยนะ เราว่าอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าห้อง F มาน่าจะเป็นห้องน่าจะเป็นสี F สี F ตัวอักษร F นี่แหละ ทำไมถึงเป็น F วะเป็นชื่อคนหรือเปล่าไม่ก็เป็น สักอย่างหนึ่ง จะมีอะไรกันนะ อุ้ย ขายได้ด้วยมันพอดีเลย อุ้ยมี ฮะ มีโคนอยู่ด้านในด้วยนะ อุ้ยน่ารักเดี๋ยว อีกลิสเหรอ นั่นคืออีกลิสใช่ไหมที่น้องถืออยู่ เอาล่ะใครคือ กระต่ายตลกที่ขังฉันไว้ในหีบนี้ เธอคือเด็กผู้หญิงเหรอ เธอเป็นใครอ่ะอ๋อฉัน ไม่เคยเห็นเธอมาก่อนแถวนี้นะ เธอมาที่นี่ได้ไง ฉันแค่เข้าใจแล้ว อะไรวะคุณยังไม่ทันได้พูดเลยไหมเห็นไหมว่าใครขังฉันไว้ในนี้อ้อไม่ฉันไม่เห็นตอนที่ฉันมา กล่องก็ล็อกอยู่แล้ว น่าเสียดายจัง ก็ ไม่เป็นไร ฉันเป็น นักสืบที่ดีฉันจะจับคนร้ายให้ได้ในเวลาไม่นานงั้นเหรอ อ๋อแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่สาวน้อย นั่นน่ะ ควีนราชินีอิงลิชชวนฉันมาหรือว่ามาเพื่อเล่น ถ้าเราตอบตามความจริงก็ราชินีอิงลิช อ๋อแล้วตอนนี้เธอ ค่ะ ได้เลย คืออะไรอ่ะพูดถึงอิงลิชเธอเห็นเธอหรือเปล่า ฉันมาที่นี่เพื่อมาหาเธอ แต่ว่ามีคนขังฉันไว้ในกล่องนี้อ๋อฉัน แต่อีกลิชโดนเสียบแล้วนี่ เธอต้องอยู่ในบัลลังก์ของเธอแน่นอน ฉันจะไปหาเธอ ด้วยกัน ยังไงก็ตามสาวน้อย เธอชื่ออะไร ฉันชื่อเฟต้า เฟต้าเหรอ ขอลองให้ Google อ่านนะคะ เฟต้า อ่านดิ อ่านดิ เฟต้า ฉันชื่อเฟต้า โอ้ ฉันขอโทษนะ แต่ว่าฉันจำชื่อตัวเองไม่ได้ จริงเหรอ แปลกจัง แน่นอน งั้นก็ตามเราไปหาอิกลิสกันเถอะ ฉันมีเรื่องที่จะต้องจัดการกับเธอ ก็ได้ อ๋อ กด A เพื่อคุยกับ คนในนี้เหรอ เรามาทางนี้ได้ไหมอ่ะ อุ้ย เราไม่อยากให้น้องเห็นภาพอย่างนั้นเลย เราไปเลยได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ไปไม่ได้ด้วย เราไปทางนี้ไม่ได้ เราต้องไปหาอีกลิสก่อน อันนี้คืออะไร เก็บได้ไหม โอ้ เก็บไม่ได้ จึ๊บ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  นี่ไง อุ้ยน้องเห็นแล้ว อ๋อ อีกลิส โอ้ยน้อง อันดู อีกลิส โอ้ my god ไม่ต้องซูมให้เห็นขนาดนี้ก็ได้จ้า โอ้ยเอ็นดู อีกนิด เขาทำอะไรกับเธอเนี่ย เราต้องช่วยเธอ ก็ได้แต่ว่ายังไงอะ ฉันมีไอเดีย ขี่คอกันเหรอ เอาฉันขึ้นไปอีก เฟต้า มันเจ็บ เงียบหน้า เร็วๆเข้า อีกนิดเดียว ฉันพยายามอยู่ โอ้โห อ๋อ อีกนิด เธอเป็นไรไหม แต่ว่าเธอฉีก ไม่เป็นไร ฉันจะเย็บให้อย่างเงี้ยเหรอ ระวังนะ นี่ ฉันจะพยายาม ตอนนี้เธอโอเคแล้ว นี่ โอ้ยน่ารัก อ๋ออีกลิสฉันดีใจจังที่เธอโอเค ตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วฉันอยู่กับเธอนะ คืออะไร เธอไม่เห็นเหรอว่าใครทำ ไม่เป็นไรที่สำคัญคือตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วนะ ขอบคุณนะที่ช่วยอีกลิส อ๋อไม่เป็นไร อะไรอะ ไม่ฉัน โอเค อีกนิดแล้วฉันอยากจะเชิญเธอมาเล่นกับพวกเราที่บ้านตุ๊กตาอยากจะมาไหม จริงเหรอฉันไปได้เหรอแน่นอน มาเถอะไปด้วยกัน โอเค ทำไมอีกลิสไม่พูดอ่ะปกติอีกลิสมันพูดมากมากเลยนะ ไปได้ยัง ถอยไปนิดนึงถอยหลังไปสักหน่อยฉันจะ ทำ magic เวทมนต์ trick เล็กๆน้อยๆ เวทมนต์เหรอเธอใช้เวทมนต์ได้เหรอ ดูนะ โอ้ โอ้ สวนเหรอ ใช่มันเป็นที่โปรดของฉันเพื่อที่จะเล่นอ๋องั้นเหรอ เราจะไปบ้านตุ๊กตาของฉันกัน ไปกันเถอะฉันจะนำทาง ก็เราขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะพอดีหิวข้าวขอไปกินข้าวก่อน <laughs> โอเคสำหรับ Pocket Mirror ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ น่ารักมากเลยน้องเฟต้าน่ารักมาก